ประเทศไทยมีความหลากหลายทางทรัพยากรชีวภาพ ที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ด้วยผลจากการนำทรัพยากรทางธรรมชาติมาใช้อย่างต่อเนื่อง จึงต้องแลกด้วยความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทางชีวภาพ เกิดของเหลือทิ้งที่สร้างมลพิษ ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพ ส่งผลให้ต้องใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาไปเป็นจำนวนมาก การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศจึงอยู่ในลักษณะของการทำมากได้น้อย ได้ไม่คุ้มเสีย จากข้อมูลของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทย มีค่าเฉลี่ยเพียงร้อยละ 3 ต่อปี ด้วยอัตราการเติบโตดังกล่าว ไม่เพียงพอในการนำพาประเทศไทยให้ก้าวข้ามกับดักประเทศรายได้ปานกลาง รัฐบาลจึงจำเป็นต้องเร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย โดยปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย โดยยกระดับโมเดลเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า โมเดลเศรษฐกิจ BCG เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศอย่างทั่วถึงเข้าถึงคนทุกกลุ่ม กระจายรายได้สู่คนทั้งประเทศ สร้างชุมชนเข้มแข็ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มตามวัตถุประสงค์ 3 ประการ คือ 1. การอนุรักษ์ ฟื้นฟูจัดการการใช้ประโยชน์ทรัพยากรชีวภาพ 2. การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพยากรชีวภาพ 3. การเพิ่มขีดความสามารถในการพึ่งพาตนเองของชุมชน BCG Model เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ 3 มิติไปพร้อมกัน ประกอบไปด้วย เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว เศรษฐกิจชีวภาพ โดยใช้ประโยชน์จากฐานชีวภาพของท้องถิ่น และความหลากหลายของทรัพยากรทางธรรมชาติที่มีอยู่ การส่งเสริมทั้งในด้านอุตสาหกรรมเกษตร อาหาร การแพทย์ พลังงาน และการท่องเที่ยว ให้เกิดมูลค่าที่สูงขึ้น เศรษฐกิจหมุนเวียน ที่ผ่านมาระบบเศรษฐกิจส่วนใหญ่จะเป็นแบบเส้นตรง คือ ใช้แล้วทิ้ง การนำแนวคิดเชิงระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาออกแบบให้เกิดความคุ้มค่า ในการใช้ทรัพยากรทางชีวภาพที่มีอยู่อย่างจำกัดนำมาผลิตใหม่ให้เกิดผลิตภัณฑ์หรือพลังงาน เพื่อลดโลกร้อน ลดมลพิษ ลดต้นทุน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เศรษฐกิจสีเขียว คือการพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการคำนึงถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม และตระหนักถึงคุณค่า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารพิษตกค้าง ลดการนำเข้าสารเคมีอันตราย การใช้ทรัพยากรให้เกิดการหมุนเวียน รวมถึงพลังงานทางเลือก หรือพลังงานสะอาด ด้วยการมุ่งมั่น ส่งเสริม พัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG Model ได้สร้างการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจที่ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างชุมชนที่พึ่งพาตนเอง กระจายรายได้อย่างทั่วถึง พัฒนาระบบเศรษฐกิจจากฐานรากของประเทศไทยได้อย่างเข้มแข็ง และอย่างยั่งยืน ด้วยการส่งต่อภูมิปัญญาจากระดับชุมชน สู่ระดับนานาชาติ ด้วยระบบเศรษฐกิจ BCG Model